สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติปวดมวนท้อง หรือก่อนวัยทอง เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยสูตรนี้กันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นว่านหางจระเข้ประมาณ สาม ใบนะคะ ให้เลือกที่มีเนื้อเยอะๆนะคะ ใบใหญ่ๆค่ะ เสร็จแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันโรคกระเพาะ แผลในกระเพาะอาหารมีฤทธิ์เย็น ช่วยปรับสมดุลในร่างกายเราด้วยค่ะปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างประมาณสัก สองถึงสาม รอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าเป็นลูกเต๋าก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทานง่ายยิ่งขึ้นค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นใบสะระแหน่ค่ะ ใช้ประมาณสักหนึ่งกำมือนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ สำหรับใบสะระแหน่จะช่วยเรื่องกระตุ้นและการไหลเวียนของระบบเลือดได้ดียิ่งขึ้นค่ะเตรียมวุ้นว่านหางจระเข้นำมาต้มนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ต้มรอบแรกนะคะ เราต้มประมาณ ห้า นาทีค่ะ หลังจากครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เติมใบสะระแหน่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ต้มต่ออีก ห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ปิดไฟแล้วก็สามารถตักมารับประทานได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ สามถึงห้า วันค่ะสำหรับวิธีการทานสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทานตอนอุ่นๆนะคะ ร่างกายเราก็จะได้ผ่อนคลายยิ่งขึ้นค่ะ ทานตอนเช้าหนึ่งถ้วยและตอนเย็นอีกหนึ่งถ้วย สามารถทานก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหารก็ได้ค่ะ สามารถเพิ่มรสชาติโดยการเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาได้เลยนะคะ หรือใครที่จะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดมวนท้องหรืออาการก่อนวัยทอง ลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ว่านหางจระเข้และสะระแหน่เขามีฤทธิ์เย็นทำให้ผ่อนคลาย และจะช่วยเรื่องกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ